วันนั้นพระพุทธเจ้ากำลังเทศอยู่ท่ามกลางหมู่ขุนนางข้าบดีประชาชนเต็มวัดเชตวันเลย นางจิญจมานวิกาวันนั้นเอาท้องใหญ่สุดหาท่อนไม้กลมๆใส่ท้อง
ท่อนไม้กลมๆ
แล้วก็เอาเรียกว่าเหมือนเอาเชือกผูกเอาไว้แล้ว
ก็คือทำให้เหมือนคนท้อง9เดือนแหละ
ใช่แล้วชุดสตรีชาวชมพูทวีปนึกถึงผู้หญิงอินเดีย มันจะเป็นผ้าห่มมิดชิด
มันคลุมอยู่แล้ว
คลุมอยู่แล้วเดินเข้าไปกลางวัด แล้วชี้บอกพระพุทธเจ้าว่าทำไมไม่รับผิดชอบลูกในท้อง
อืม
เราเนี่ยตั้งครรภ์กับท่านนะ
เรียกได้ว่าเป็นการกล่าวตู่
ถูกต้อง บรรดาสาวกทั้งหลายทั้งที่เป็นฆราวาสก็ดีเป็นพระสงฆ์ก็ดีเนี่ย ถ้าใครที่มีความเชื่อมีฌานเข้มแข็งก็จะรู้ว่าโอ้พระพุทธเจ้าไม่ได้ทำหรอก แต่บางคนที่ฌานอ่อนๆเนี่ยเอ๊ะหรือพระพุทธเจ้ามีเมียจริงๆนะ มันเป็นเรื่องเลวร้ายถึงขนาดที่ว่าพระอินทร์อยู่บนสวรรค์ เห็นแล้วคันไม้คันมือ ทนไม่ได้ ก็เลยเรียกบรรดาเทวดาทั้งหลายปลอมตัวเป็นหนู
ปลอมตัวหรือแปลงร่าง
ปลอมตัวคิดว่าแปลงร่างดีกว่าใช้คำว่าแปลงร่างน่าจะน่ารักกว่าถ้าปลอมตัวจะนึกถึง
<chuckles> อืม
มันยังไงก็ไม่รู้
เออ
แปลงร่างเป็นหนู เข้าไปตรงที่ที่นางจิญจมานวิกากำลังยืน ใส่ร้ายพระพุทธเจ้านะแต่พระพุทธเจ้านิ่งนะ บรรดาหนูที่เป็นพระอินทร์มั่งเป็นเทวดามั่งเนี่ย มุดเข้าไปใต้ผ้า เข้าไปเข้าไปเข้าไปเรื่อยๆไปกัดเชือก
ท่อนไม้
ท่อนไม้หล่นปุ้ง พระอินทร์ก็เสกให้ลมพัดผ้าเลิกขึ้นเห็นหมดเลยว่าอ้าว ไม่ได้ท้อง ชาวบ้านโกรธมากโอ้โห มากล่าวตู่พระพุทธเจ้าแบบจังๆแบบนี้ก็ลุมกันขับไล่ทุบตีนางจิญจมานวิกา นางจิญจมานวิกาก็ทั้งเสียทีทั้งอับอายรีบหนีออกจากวัดเชตวันมหาวิหาร แต่ออกไปได้แค่หน้าวัดเท่านั้นเองพอพ้นเขตวัดปุ๊บ ด้วยว่าสิ่งที่เธอทำเป็นบาปหนักมากเลยนะถูกธรณีสูบลงนรกไปตรงนั้นเลย